สบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง ตื่นเช้ามากะแดดออกเลยปะลุงเอ้ย ฝนตกฝนสาดเข้าเฮือนนั่นน่ะซาซอยทูมันเปียก น้องเนยตื่นแต่เช้าเพิ่นลงเที่ยงเพิ่น โอ้ ได้ขี่รถถีบคุณยาย ว้าได้เฮ็ดมาปะลุงเอ้ย เฮ็ดหยังอันนี้อื้อเฮ็ดกอ เฮ็ดกอก็ได้ เฮ็ดรวมๆก็ได้
ไปตลาด
ตลาดน้องอยู่มาแต่เท่าแท้เลยเห็นว่าตลาดก็
ไปบ่
ได้ยินมาแต่เด้
อืม
เออใครดีๆเนี่ยหัวใครไปดี
ใครใครเอาใครเอาให้ปูเนี่ย
มันห้อมโพดนะ
เด้อเด้อเอาไหมเด้อ
เพราะ
เออพอแล้ว เด้อออก อืม ปูก็หากะสิมา น้องชายแม่ยา ไปเกือบอาทิตย์เนาะ
โอ้ย
เอาแม่นใกล้อาทิตย์แล้วบ่ มีแต่งาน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 เนาะ
งานสามมื้อนี่
เป็นได้ชีดได้เผาน่ะ
ซีดแล้วลืมเออลืมเอาซีดมาหาย
มือจะมาให้บ้านก็ชีดอีกข้างลุม
เออเออ
ทั้งรุมมันแดงอีกแล้วอ่ะสัน
อืม
มันเป็นเพี้ย
เอาเมียนบ่
เอาไว้นะลูก
ลืม
มือจะมา
อืม
อืม
เด้เธอพาหวานขี้หมูเขามันบ่อยากงามปูเอ้ย
แม่นแม่น
มันบ่อยากงาม
เสร็จพูดถึงน้ำเด้อ คนขี้งัวนะถูกเราแดงหวานเลย
มาก่อน
นายได้เฮ็ดมาฝากก่อน
มาที่หลัง
เอามาแหว่เพื่อน แหว่เพื่อนอ้ายชุมมุสัก แหว่เพื่อนเพื่อนเฮาบ่แหว่ดอกว่า หาคนน่ตื่นบ่จ้าสุดเขาไปปลุก
ไหนลองดู
เอาไปหาในทำมาเลยอยู่แถวนี่เออว่ะ แค่นั้นนู่น มันคงแห้งในโซล่ามันเปื้อนแห้งนั่นแหละ นั่งเก่า
เออแม่นแม่นเปื้อนแห้งเท่านั้นน่ะ
อืมมีสองบ่อน
บ่ได้หวานขี้หมู
อืม
หว่านแล้วหว่านอีกพุ้ยน่ะก็หลายเทื่อหว่านละ สามสี่ไร่นะ
ตั้งหัวร้อนดอก
โอ้ยอย่าใส่มันบกพื้นทำเป็นเพียนะ
โอ้ยคือเก่า
นี่ใส่ขี้งัวกับขี้หมู
เอาบอกคือครบลำต้นเมื่อบ้าน เบิ่ง เอาน้ำไปไว้ มาแต่บ้านนี่คือทุกคน
ของเขาก็ห้ากับมาเลย ตีนมาเนี่ยแหละ
เออเจ้าสีดยังปู่
เขาตีกันคอสว่านะครับ
อ๋อ
ช้อน
ป้าโถสีดฟอด
นี่ได้เนาะตุกกบแม่ถา
หึ
แม่คนกบนี่
อันผ้าน่ะก็ไว้ให้เราผสมปูนนั่นเด้จังบ่ค่อย
ฮะ
ผ้าปิดปากค่ะเด้
กูละหาแต่กูจะ กูจะไปไล่กูจะมาเสียคนกบ
อืม
มันมีมันหมด
อืม
เครื่องคนกบตัวนี้
อืม
ก็อย่างเงี้ย กูหาใครน้อยไปหาจะลงลงแม่พญอย บ่มีแล้วว่าเขาไปหา
<laughs>
แค่ที่
ได้มาก็ซอยกันล่างพี่น้อง
บีออก
ได้ขึ้นมา เฮ็ดหยังว่าเหลืองๆอะ
เห็ด เห็ดเหลือง บ่แม่น
กินได้อยู่เนาะเคยกินอยู่เห็ดเหลืองๆ
เห็ดเหลืองอัน
เคยแกงมัน สู่สางกินเสริมอาหารไปนำ
ตะกี้ไม่น่าจะเห็ดเหลืองอันนี้นะ
แต่เพิ่น อยู่บ้านอยู่เมืองบ่ค่อยได้กินแกงเห็ดยังอยู่แถวนาเฮายังว่าพอได้กินแกงเห็ดก็ได้ได้กินดูอยู่
เขาได้เห็ดปวกมันได้ ไหน
เราไปขายบ่
ลอยได้ ฮะ
อืม
มันหนาวแล้วตัวนี้
ได้จะได้เฮ็ดปวกดอกจุ้งดอกบาน
เนี่ย จะจ้อยได้
น่าในเฮ็ดหยังตกแหละ
มันเน่า
เออใส่ล่างใส่หม้ออ่ะ อืม อะไรจังเท
เหลืองได้เนี่ย สิจอกน้ำ
ข้างล่างเฮ็ด
หึใส่น้ำน้ำ ดูใส่ก็ได้แตก
ดอกสีดอกสีเหลือง
เห็ดมันก็บ่ได้ มันบ่ได้แข็ง เห็ดเหลืองบ่เคยกิน
เคย นะ
เห็ดเนี้ยอันนี้
ใส่
ย่าง
กินย่างบ่เอาก็ได้ ไปเฮ็ดเหลือง
เห็ดยังบ่
อืมมะเขือนี่ก็จอยตำ ใส่ มะคุงแซ่บ
ตัวคุณใส่มันก็ได้ อืม นั่นแหละ
แดดจ้าแดดแจ้งหน่อไม้เฮาก็หักลงมาแล้วหน่อหนึ่ง โอ้ ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้อีกแล้ว ขอบคุณนะ
ใหม่ตัวนี้ก็บ่กินเผาไว้
ฮะ หน่อไม้ใหญ่นะ ได้กินอยู่แล้วเผาไว้บ่เสีย มีแต่มาล้างแล้วก็ ซอยๆแล้วก็ต้ม เอาซอยกัน
แล้วก็กิน
อืม
เท่าแน่มึงบ่เสียงยังหักซะดอก
เนาะเวลาหน่อไม้หัก
เขาก็ยังยังกลัว
แต่มันหักกูปีดอกหน่อไม้มันยาวแล้วแล้วมันหักลงมา
มาหลุด
มันคงเป็นกะ มันคือของบ้านของเมืองหมอ บ้านนี้ปลูกบักหุ่งบ่ดก พริกก็พอได้เก็บอยู่พริกก็ได้ พุ่นละยามแล้วจั่งปลูกอีก ผสมฝุ่นใหม่แล้วปลูกอีก ปลูกทางใดน้อ ปลูกต้นยะนาง ตื่นเช้ามาก็แดดออกเลย น้ำน้องกระบกไปหลายเติบแล้ว ฝนบ่ตก ตกก็ คือว่าแหละฝน ตกบ่เฮิง
แต่งานดิสโก้
ไปปลูกทางได้ ต้นผู้บ่ ทั้งเครือแตงผู้บ่ เป็นไอ้นางพุ่มหรือไอ้นางเครือ
ผม
อ๋อเป็นพุ่ม ปลูกแถวคันบ่ พาให้จะได้กินน้ำฝน
สบายดีแล้วพี่น้อง สบายดี ต้นลงมีเฮาก็ใหญ่ไว้เลยพี่น้องเอ้ย <coughs> ตอนเราซื้อมากก็อยู่ประมาณแถวนี้แถวนี้
อืม
มันขึ้นแล้วเนี่ยผม
โอ้
อ๋อมันขึ้น
งามเลย สิซื้อต้นต้นมะหมี่ของเรา
สรุปพูละเอ้ย กูสิดินทรายลองเบิ่งก็ดิมันก็จะสิได้กินเด้
โอ้ยต้นมะลำไยข่อยตายเลย
ตายแล้วเด้
เป็นหยังวะคือตายบ่งามเลยเนาะ ตั้งแต่ปลูกมา อืม ซื้อตั้งแต่ต้นร้อยห้าสิบ มันกำลังสิโป่งใบใหม่เลย เขาบ่ได้หดให้บ่
โคตรฮะ
อืมออกห่างๆเนาะ เดี๋ยวบักทั่วตัวนี้ มันบ่หลายเครือ ทางนั้นน่ะออกงามอยู่
ผักบัวเนี่ยว่าเทใส่เทสวย
อันนั้นคู่บักแตงยังบ่ทันได้เห็น ดิมันกระแดดออกมามันก็ไล่คอย น้ำสละฮะ
ปลูกแค่นี้บ่เนี่ยนะ
อืมปลูกไปแล้ว
ที่ไข่ก็ดินนั่นนี่ก็จะ
ดินทรายบ่ ผักบัวฮะ
มันได้ไปกินแล้วหัว อันนี้จะยำแหละ
หมูเมื่อวานค่ะ อ๋อแนมลงทุ่งนาภูเขาเขียวปื้อๆ ปลูกต้นยะนาง
เป็นยายนางคุมมันเป็นยายนางเครือ
แล้วลูกมาแต่บ้านแล้วบ่
โอ้ยบรรทัดดี
ยะนางอยู่นะ
โอ้ย ทางเขาอันท่าดิงห้างนะบ่แท้นะแม่นเบิดแต่บ่งจอดรถแต่มิแต่ยานางซะแล้วนะ
อืม
แค่บ่งจอดรถนั่นแม่นเบิดแหละ เป็นแผ่น เป็นต้น เอาบันถาดลายบันดอนแห่งลาย บันดอนดอนตะโนดมันจะขึ้นไปเหยียบเพชรโลกยานะ เอ็ม
อืม
เทพตอบคุณท่านมีเบิดใช่นะ มีแถวดง
อยู่แถวดงเนาะ แต่เก่ามัดละพันกีบ ที่ตลาดก็ หน่อยนะ มีส่วนหลายเขาปั่นไปนำมาเตรียมไว้ขายแล้วเนาะ ได้ปลูกยับๆลงมาพี่เลย อืมแถวเฮาก็ออกเลยคันแม่นงัวบ่กินแห้งกลาง
แค่นี้
นี่ว่างัวกินมัน เชื่อมันแก้วต้นมะม่วง งัวก็ปล่อยกิน หญ้าตัดเมื่อวานนี่เวลาเพิ่นตัดให้งัวกิน กินไปก่อนไปซ้ำเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวก็ปล่อย ผูกแต่แม่ใหญ่มันไว้ นอกนั้นปล่อย หากระฟื้นจ้าข้าวก็ได้ พอได้เก็บพอได้เกี่ยวอยู่ ซ้ำหายใหญ่นี่แต่ว่าสิได้หน่อย ก็คือหายใหญ่ทั้งลุ่มพุ่น อืมมันได้กินน้ำฝนมันใบ งามขึ้น จังนะเฮายังว่างอยู่ ต้องเครื่องปลูกของพัง ฝนตกมา หากะไข่แน่เขาก็ได้ หากะเคี้ยวกุ้มขึ้นมาแน่ ที่ขี้น่ะคือมันสิตายนี่ มันแห้ง เน่าละ ข้าวโพดแม่ย่านี่ จริงเราปลูกสุดแถวมันบ่ออก ยังมากินใบมันเนี่ย อยากงามอยากงามอยู่เนาะเขาก็ได้ มันก็โพด มันก็เป็นหมากเป็น อันนี้ เป็นแบบนี้ได้ไง อืม เป็นไงอยู่เนาะ โพดนะ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือถั่วดินเนาะ ปลูกได้ประมาณสามเดือน เขาสามเดือนนั่นแหละ ดินพัน ก็แม่นเด้อนี่ นี่ แค่นี้ไป แม่นเบิดถั่วดิน แต่ว่าจักมันสิเป็นจังไดแหละสิเป็นหัวหรือบ่ทันได้เป็นเดี๋ยวมาลองเบิ่งนำกันว่า มันเป็นแนวใด <coughs> เป็นหัวหรือยัง เท่านี้มันบ่อยากงามเท่านี้ เออเด้ๆ นี่นี่ เด้เริ่มเป็นละ แต่ไม่ไหนเนาะ ขอแค่หมดบ่เข้านะ เด้ มันยังอ่อนอยู่บ่ดาวอ่ะ เด้ มากมัน แถวนี้นะงามอยู่แถวนี้นะนี่ที่นี่ไปนะแถวนี้มานี่นะบ่งาม ปลูกลายอยู่ ยังยังอ่อนคือว่าอะไรนี่ ยังอ่อนยังอ่อน แถวนี้มานี่นะดินมันแน่น ดินแตกเขิกอยู่ ถั่วดินฮะ ปลูกชุดขั้นแต่ว่ามันบ่ออกน้ำก็มี บ่ได้เพิ่นค้นฝุ่นไปใส่ละ เอาฝุ่นใส่ต้นไม้ ก็ค่ะ พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม